ซึ้งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิ แม่ดอกบัวตูม คนงามเชื่อใจบ่ได้ หลอกหนุ่มขอนแก่น อุบลอุดรหนองคาย
เธอช่างเหลือร้ายหลอกได้ถึงยโสธร
จัด
โคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ หลอกจนสุดเขตทั่วแคว้นแดนอีสาน ใครลุ่มใครหลงพะวงร้าวรานเข็ดแล้วจอมขวัญสาว
We found a faster route via Thahalia than Frontage Road, which saves five minutes. If you prefer to stay on the current route, tap no thanks.
ไปตามกัน บำเหน็จนรงค์คอนสวรรค์คอนสารไม่ไหว แก่งคอยิงร้ายหลอกอายเสียจนยับเยิน สาว
ชัยภูมิอ้ายรู้ตัวดี ว่าน้องนั้นมีชายผู้ดีที่รออยู่
หลอกให้อายหลง ใจพะวงร้าวรานเข็ดแล้วจอม
Traffic is getting worse. You will now arrive at three oh four.
You understand?
มันถึงช้า ถึงตีสามเลย หมายถึงถึงแค่แมคโดนัลด์อะตีสาม
สาวน้ำใจสาวชัยภูมิ แม่ดอกบัวตูม คนงามเชื่อใจบ่ได้ หลอกหนุ่มขอนแก่น อุบลอุดรหนองคาย เธอช่างเหลือหลาย หลอกได้ถึงยโสธร แดงเกษตรสมบูรณ์นี่กำลังจะไปจัตุรัสค่ะไปหาคุณยาย เราเป็นสาวจัตุรัสค่ะ หัวหมุนด้วยค่ะ ตอนนี้รถติดมาก
คอนสวรรค์คอนสารไม่ไหว แก่งคอยิงร้ายหลอกอายเสียจนยับเยิน
สาวชัยภูมิอ้ายรู้ตัวดี ว่าน้องนั้นมีชายผู้ดีที่รออยู่
หลอกให้อายหลง
คอยพะวง
ร้าวรานเข็ดแล้วจอมขวัญสาวงามเมือง
พญาแล